สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดารินนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินทร์ ม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เวลาทุกคนมาหรือว่าอยากจะเสริมหน้าอกสักทีเนี่ยที่ต้องแบบเจ็บเยอะๆเนี่ยมันจะอยู่ได้นานกี่ปี เรามาฟังข้อมูลกันนะคะ การเสริมหน้าอกเนี่ยถามว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยขึ้นอยู่กับหนึ่งคุณภาพของซิลิโคนค่ะ ถ้าถ้าคุณใช้ซิลิโคนที่มีคุณภาพดี เมนเตอร์โมติว่าการันตีซิลิโคนตลอดอายุการใช้งาน หมายความว่าเปิดปุ๊บถ้ามีปัญหาซิลิโคนสามารถเคลมได้ พวกนี้คือซิลิโคนที่มีคุณภาพนะคะ มันอยู่กับได้อยู่กับเราได้นานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่หนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกใช้ซิลิโคนที่มีคุณภาพหรือเปล่า อันที่สองถ้าคุณเลือกขนาดที่พอดีตัวไม่ได้ดูใหญ่เกินไป เหมาะกับร่างกายของเราสามารถที่จะอยู่ได้เกินสิบปีค่ะ สบายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเสริมหน้าอกแล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสองปัจจัย ใช้ซิลิโคนอะไรมีคุณภาพหรือเปล่า อันที่สองซิลิโคนนั้นเหมาะสมหรือเปล่า แพทย์ที่ผ่าตัดแล้วก็ ทีมงานต่างๆมีคุณภาพหรือเปล่า เป็นสองปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การเสริมหน้าอกของคุณสามารถอยู่ได้ตลอดอายุของคุณเลย